ก็สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ช่องซันจิทีวีด้วยครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะเล่น Dead by Mode 2v8 แต่ว่ากดไปเป็นชั่วโมงแล้ว แต่ก็ไม่มีคน เข้ามาสักทีก็เลยเปลี่ยนเกมมาอัด Roblox แทนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับปังปอนอีกเช่นเคย วันนี้ผมกับปังปอนก็จะมาเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติต่างๆ กันนะครับ ใช่ มันเหมือนจะเป็นแบบเอาชีวิตรอดนะ บอลเข้ามาหรือยัง
เข้ามาแล้ว
เออ โอเค เหมือนว่าพอเราเข้ามาตรงนี้แล้ว เหมือนว่าจะต้องไอ้นี่ใช่ไหม เราก็ต้องหาที่หลบใช่ไหม เพื่อหลบจาก
ใช่แล้ว
ภัยพิบัติต่างๆ
เป็ดเราจะรอดใช่ไหมเป็ด
ขี่ด้วยครับคุณผู้หญิง เอ้ยขี่ไม่ได้แล้ว นั่งเก้าอี้ก็ได้ นั่งได้ปะ <laughs> เฮ้ย
โอ้โหภัยพิบัติเราจะมานั่งเก้าอี้ชิวๆแล้ว
เอ้า เราก็ไม่เห็นรู้เลยว่ามันคืออะไรอ่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นมีอะไรสักหน่อย
ตรงนั้นอะไรวะเนี่ย
ไหน
ชิ้นส่วนกระจายเลย
ไหน
ทางซ้ายอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ย
อ๋อ เห็นแล้ว
โอ้โหโอ้โอ้
เอ้ยบวนดีดี
เฮ้ย
ไอ้กระจอกแล้ว
คนอื่นหนีเราชิว
<laughs> เอาไม่เห็นจะโดนอะไรเลย
เออ
เฮ้ยนั่นน่ะเหรอพายุ เฮ้ยทำไมมันเป็นพายุที่ดูกระจอกจังเลยอะ
เฮ้ย เออ
อ้าวคนอื่นตายหมดแล้วเหรอ
ยัง
เฮ้ยดูดิ ดูดิ อ่ะเรียบร้อยหัวโล้นเลย <laughs> หัวโล้นเลย
เออเออกระจายเลย
เอ้ยผมหลุดเลย อ้าวชนะเลย
ฮะ
<laughs> เรือเต็มด้วย อะไรวะ
อะไรกันนี่
อ้าวเราอยู่กันสองคน
แผนที่ถัดไปขอ
อ้าวเราคือผู้รอดเหรอ
เฮ้ยโอ้โหนี่ต้องไป
เฮ้ยจรวดบอลเฮ้ยคนเต็มเลย
เราต้องไปกระสวย
เฮ้ย อยากไอ้นี่มาแล้วอยากขึ้นจรวดมาตั้งนานแล้ว
ไปเลย
โอ้ยความฝันวัยเด็กเลยนะใครๆก็อยากขึ้นจรวดปะ นาซา อยากไปท่องอวกาศเอา
คนขึ้นกันเต็มเลย
ขึ้นยังไงอะ
เอามันมีทางขึ้นอยู่อะไอทางที่เรามา
ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ ไอ้ ไอ้ขึ้นแล้วเหรอ
ใช่อยู่ในกระสวยแล้ว
เกาะข้างนอกไปได้ไหม
ก่อนได้ไหม
อ้าวกูตาย <laughs> อ้าวไอคนตายเลย
อ้าว
อ้าวเรียบร้อยมายืนมองแล้ว ไอ้วะดูอีกมีโกโจซาโตรุด้วยอ่ะ
เอ้ย ไหนไหนไหน
นั่นอ่ะเดี๋ยวไอ้โม
เฮ้ย โอ้ยสมจริงเลย
เฮ้ย โกโจซาโตรุเล่นเกมนี้ด้วยเหรอ
เออ แล้วท่าอะไรวะเนี่ย เราหน้าจุ่มเลย
<laughs> เอ้ยอย่าบอกนะว่าที่นี่มันสนามรถแข่ง ขอคันหนึ่งดิ
ซิ่งเลย
เอ้า
เอา
ฮ่าซิ่งแล้วไปดีกว่า
ไปเลย อืม เอ้ยไปสิไอ้คันเขียวเนี่ย
เฮ้ยมึงก็ไปดิ เอ้ย รถโคตรช้าเลยกระจอก มันจะบิ้วเสียงลมมาก่อนทำไมในเมื่อมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ Thunderstorm
อุ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เขาว่ากันว่าที่สูงมักจะเป็น
อุ้ย
สายล่อฟ้า ไม่เชื่อหรอกต้นไม้ก็เขาว่าเป็นสายล่อฟ้าไม่เชื่อไม่เชื่อหรอก
อืมดูอย่างโกโจที่เห็นไหมเนี่ย ชิวๆเนี่ย
<laughs> กูจะรอดูโกโจตาย
<chuckles> อืม อ้าว อ้าวชาแซมเลย
หัวหลุดเลย
มีชาแซม อ้าว เรียบร้อย
หรือว่ามันจะมีแค่นี้วะ มันไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอที่มันน่าตื่นเต้นกว่านี้
อืม
ตอนมัน ไม่เห็นเท่อย่างที่คิดเลยวะ
อืมอืม
ไอ้ปกติมันเรียกกบออกมายืนตีอย่างนี้เลย
อืมโอ้ย
ไม่ใช่เฮียนี่เสียงโคตรดังเลยกูจะไม่ใช้มันอีกแล้ว
อุ้ย อืม อืม
เฮ้ยคิดว่าเท่เหรอคิดว่าเท่เหรอ
เฮ้ย
คิดว่าเท่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาหัวโขกเอาหัวโขกเลยเอาตูดโขกด้วย
คาถาอะไรเมื่อกี้ โอ
เฮ้ยล็อกลีใช้ทางนี้เหรอ
ย
เอาหายไปไหนอะ
อืม อืม
ไอเกมเฮี้ย
ท่าอะไรวะเนี่ย
เกมเฮี้ยนี่เสียงต่อยมันโคตรโง่เลยว่ะตึ๊บตึ๊บ
<chuckles> โอ้ย อืมอืม
โอ้ยอย่างนี้ต้อง
อืม อืมกระตุกกงจักร
วาร์ปไม่เห็นได้เลย
เฮ้ยมันตามมัน โอ้ย
เฮ้ยถ้ามึงมันปัญญาอ่อน ตายซะนารูโตะกูเนี่ยพระเอก
เออ
ตัวอะไรอ่ะทำไมใช้สมุดด้วยอ่ะ
อ้าว โอ้ย
เอาหัวโขกเลย ตัวอะไรใช้สมุดด้วยเหรอ
อืม
ไอ้ตัวเหี้ยอะไรนารูโตะใช้สมุดวะ
<chuckles> ไม่รู้เหมือนกัน บีบ
ไอ้มึงมันตัวใครกันแน่
เฮ้ย
นี่แน่ <laughs> เฮ้ยหรือมันคืออาจารย์โกโจ
อืม อุ้ย
มันคืออะไรมันคือตัวอะไรวะนี่แน่
เฮ้ย โอ้ย บีบ
เฮ้ยนึกไม่ออกอ่ะ
ปิ้ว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 
<laughs> ไอ้ช่างมันโคตรโง่เลย
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยนายเป็นใครเนี่ย ดูด อืมอืม อืมอืม
ไอ้มันคือใครไอ้มันคือใครดีนะ
บีบ เอา
ไม่โดน เฮ้ยอย่างนี้ต้องอ๋อ ไอ้ประตูไข่มง เฮ
โอ้ย้
ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลย เอา
เอา
ตายแล้ว เฮ้ยเจอแล้ว เกมมันโคตรโง่เลยออกเกม
เอา
ไม่ให้ใช้ท่าด้วยเกม
เกรดยังไม่เต็มเลย
ไอ้พอเกมมันโง่เกินกูรับไม่ได้กูรับไม่ได้
ใครวะเนี่ย เอาเหรอ
ไอ้ปอนมันง่ายขนาดนั้นเลยวะทำไมเองดูไปชิวจัง
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
ไอ้เช้าอ่ะปอน แซงให้ได้ดิ
เอ้า
ไอ้ปอนเช้าอ่ะมาเร็วๆดิ ปั่นจักรยานให้อ้า
อะไรวะ งับงง
โอ้ยหัวมัน
ไอ้ซันช้าวะซัน
ไอ้ปอนไอ้ เดี๋ยวกูมาแล้วไหนจะทำไงได้อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วไอ้แซงแล้ว
เกม มาฟันเล่นเกมอะไรวะเนี่ย
เอ้ยเกมปั่นจักรยานไง อะ
เอ้า
อะ
เอาเอาเข้าไป เอาไปเต็มที่
แซง
เฮ้ย
ให้นำก่อนเลย
เงียบเงา
แวบแงบ เฮ้ยไปต่อ
2,000 years later.
กระดาษมันโคตรจะง่ายของโคตรง่ายนะเว้ย
ด่านง่ายแต่ล่วงแล้ว
เฮ้ยอย่าลืม checkpoint นะ เอา เร็วๆดิให้นำมาสักพักแล้วนะ
ฮึบ อันนี้กูพลาดเอง เอ้ยจักรยานมันตีจริงๆเลย เรียบร้อย
ไอ้จะถึงแล้วปอนเส้นชัยนิดเดียว
เฮ้ย เย่ ถึงแล้ว
มันมีอีกหลายโลกเลยนะเว้ยปอนรู้เปล่า
ฮะ
เนี่ยดูดิ
โอ้โห มีกี่โลกเนี่ย
เอาเป็นว่า
ตาย
สำหรับคลิปในวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมวู้ฮู้
บ๊ายบาย